สวัสดีวันที่ 7 ในอเมริกานะฮะ เมื่อเช้าตื่นไปวิ่งมานะฮะ แล้วก็กลับมานอนต่อ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วก็เลยมาออกหาอะไรรับประทานนะฮะ ใกล้ๆแถวที่พักเนี่ย ก็จะมีร้านอาหารเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรให้เราซื้อทานบ้างนะครับ
ก็ใกล้ที่พักก็จะมีร้าน Utopia Baker นะครับ แนะนำว่าสั่งเป็นแบบของคาว แล้วก็ให้เขาอุ่นร้อนผ่าครึ่งมาให้อร่อยดีนะครับ แล้วก็มี Partner Coffee นะ ร้านนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มีกาแฟมีเมล็ดขายด้วย แล้วก็มีขนมนะครับ แวะมานั่งทานที่ร้านก็ได้ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราซื้อกลับไปที่พักนะครับ ก็เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเดินทางออกไปเที่ยวในเมืองนะครับ วันนี้ ก่อนไปขึ้นรถไฟก็แวะซื้อเฮทีนิดนึงนะครับ จะมีสาขาใกล้โรงแรมอยู่ ตอนนี้เดินทางมาถึง museum เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเช็คเวลาแล้วน่าจะไม่ทันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีนัดเวลาไว้กับเพื่อนนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้านะครับ ก็เลยเดินเล่นอยู่แถวๆนี้รอบๆตรงสวนบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็แวะร้านกาแฟซื้อกาแฟสักนิดนึงก่อนที่จะเดินข้ามไปที่เซ็นทรัลพาร์คนั่นเองนะครับ จริงๆวันนี้มีแผนว่าจะเซอร์ไพรส์ขอคุณแฟนแต่งงานที่เซ็นทรัลพาร์คนั่นเอง วางแผนมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ คุยกับเพื่อนที่อยู่ที่นิวยอร์กให้จัดดอกไม้ให้ไป ติดต่อช่างภาพให้เรียบร้อยดูสถานที่ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเดินข้ามสะพานโบรบิดไปนะครับ เป็นจุดที่จะไปขอคุณแฟนแต่งงานนะครับ ก็เดินข้ามสะพานไปนะครับ แล้วก็ไปบริเวณจุดที่เราหมายมั่นปั้นมือไว้นะครับ ช่างภาพเรานี่ยืนรอ standby แล้วแต่ว่าคนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก่อนหน้ามีเพิ่งมีคนมาขอแต่งงานไปแล้วก็แบบเลยต้องรอเคลียร์สถานที่ให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราก็ ถึงเวลาแล้วก็ขอคุณแฟนแต่งงานที่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็ที่เซ็นทรัลพาร์ควิวด้านหลังก็คือจะแบบเป็นตึกคู่กันอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบมันดีแหละ ก็เลยเลือกที่นี่นั่นเองนะครับ ก็หลังจากนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเดินถ่ายรูปเล่นต่อกันในเซ็นทรัลพาร์คนั่นเองนะครับ
อันนั้นยูทูบเบอร์และตากล้อง
สวัสดีเจ้า
แบบว่าเวลาเดินอยู่ให้หยิบแหวนออกมาถ่ายอยู่ข้างหลังแทน
ไม่ได้ เดี๋ยวหันมาก็แหกสิ
นอกจากคุณเตยคุณปูนแล้วก็น้องการแล้วนะฮะยังมีเพื่อนๆพี่ๆอีกหลายคนที่ช่วยให้คำปรึกษาแล้วก็คอยช่วยเรามาเพราะว่าเราเตรียมการมาเกือบปีนั่นเองนะครับเพื่อจะเซอร์ไพรส์คุณแฟนวันนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับก็หลังจากที่ถ่ายรูปที่เซ็นทรัลพาร์คเสร็จแล้วนะครับช่วงเย็นมาทานอาหารที่ร้านแกเบรียลนะครับเป็นร้านมิชลิน2ดาวอยู่ใกล้ไบรอันพาร์คนั่นเองนะครับก็ทำการจองมาก่อนนะก็เวลามาทานเนี่ยเขาจะให้เลือกว่าจะเป็น3คอร์สหรือ4คอร์สนั่นเองวันนี้เราทาน4คอร์สมี first มี mid มี entrée แล้วก็มี dessert นั่นเองแล้วก็ จะมีเมนูพิเศษที่เขาเพิ่มเติมมาให้เราสำหรับการมาฉลองนั่นเองนะครับ จะมี complimentary มา 3 อย่างนะครับ แล้วก็จะเป็นหอยนางรมจากมอลตาแล้วก็ขนมปังเนยอันนี้อร่อยมากขนมปังนุ่มมากนะครับ แล้วก็จาน first จานแรกนะครับ ก็คือสั่งมากันคนละอย่างนะ อันนี้จะเป็นตับห่านเอาไว้ทากับขนมปัง ก็อร่อยดีกินเพลินๆนะครับ ขนมปังคือดี อีกจานหนึ่งจะเป็น crudo นะครับ อันนี้จะแบบเป็นแนวแบบซีฟู้ดกินแล้วแบบสดชื่นดีนะครับ มีความเปรี้ยวเล็กน้อย จานที่2นะครับหรือจาน meat นั่นเอง อันนี้จะเป็น poached foie gras นะ อันนี้แบบรู้สึกว่าเฉยๆนะจริงๆแต่เขาทำออกมาค่อนข้างดีนะ แต่อาจจะไม่ใช่แนวของเรา ต่อมาอันนี้เขาบอกว่าเป็น signature ของที่ร้านเลย
All right, so here we have one of the iconic signature dish from Chef Gabriel.
นะ
The smoked sturgeon, sauerkraut tart, egg sabayon, imperial citrus caviar. Everything is infused with the essence of applewood smoke under the cloche, and it's served on a filo tart.
คือมันหอมตั้งแต่ที่เขา smoke มาแล้วเวลาผ่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยกลิ่นมันออกมาเยอะกว่าเดิมอีกนะฮะแล้วก็ตัวแป้งทาร์ตข้างล่างก็แบบกรอบอร่อยเนื้อข้างในก็แบบคือดีแบบอันนี้คือดีแนะนำให้สั่งเลยนะครับต่อไปจะเป็นจานหลักนะครับเป็นพวกโปรตีนนั่นเองอันนี้จะเป็นปลา turbot นะครับที่มีการห่อ wrap มาข้างในเดี๋ยวเขาจะแบบทำการเปิดให้ดู
Table side. Over here is going to be masago.
We're just gonna open it up, and it is wrapped around trumpet mushrooms, really like to keep it moisturized.
หลังจากเอาปลาเนี่ยออกมาจากที่ห่อแล้วก็จะมีการราดซอสให้นะครับคือจานเนี้ยรสชาติอาจจะแบบไม่จัดจ้านมากแต่ว่าปลาคือทำออกมานุ่มมากนะครับแบบลงตัวมากๆเลยนะครับส่วนจานโปรตีนอีกจานหนึ่งจะเป็นจานเป็ดนั่นเองนะครับรู้สึกว่าทำออกมาเฉยๆแบบค่อนข้างธรรมดานะแต่ตัวซอสกับเครื่องเคียงคืออร่อย แล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมหวานนั่นเองนะครับก็มีมาให้ตอนนี้มีมา3จานนั่นเองนะครับอันแรกจะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีผสมวิสกี้ทานแล้วก็ไม่ได้แบบมีกลิ่นแอลกอฮอล์จัดนะแต่อร่อยลงตัวอันต่อมาอันนี้จะเป็น passion fruit แล้วก็กล้วยแล้วก็มีช็อกโกแลตนะครับสดชื่นดีแล้วก็อันนี้ก็เป็นอันพิเศษจำไม่ได้ละรสชาติเป็นยังไงนะแล้วก็มีช็อกโกแลตแบบเป็นชิ้นเล็กๆเป็น white chocolate กับ dark chocolate เพิ่มเติมมาให้อีกด้วยนั่นเองนะครับก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตกลับที่พักแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันต่อนะฮะ